สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube โต๊ะพัง วิเคราะห์วิจารณ์มวยชี้ตัวดีตัวเด็ด จันปัดโต๊ะพังดำเนินรายการอีกเช่นเคยนะครับอ่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ ก็อีก สาม วัน แปด ชั่วโมงนะครับ กับอีก เจ็ด นาทีนะก็จะ ถึงวันลุมพินี หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะที่รอคอยกันมาแล้วนะครับ รายการนี้เราวิเคราะห์วิจารณ์กันไปหลายคู่มากแล้วนะก็ ตะวันฉายกับซุปเปอร์บอลก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้ว นะครับ นิโคกับนาบินก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้วนะครับ ซอลินอูกับเสกสรรนะครับก็วิเคราะห์วิจารณ์ไปแล้วสินสมุทร กับจู ทูจิโร่ นะกาซาลี่กับเอสตูปินานนะครับก็วิเคราะห์วิจารณ์กันไปแล้ว นะครับก็ไปติดตามรับชมกันได้ในช่อง นะย้อนหลังกันได้นะครับส่วนวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันในคู่ สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งนะครับกับธานท์ซิน นะ นักชกชาวเมียนมานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนักมวยกันก่อน นะครับ เรามาดูที่สุริยันเล็กกันก่อนนะครับอายุยี่สิบแปดปีนะหนึ่งร้อยหกสิบเซนนะครับชกมาก็เป็นร้อยไฟอยู่แล้วนะครับ น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยหกสิบถึงหกสิบสี่กิโลกรัมนะ ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสองถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับเป็นมวย เตะขาต่อยหมัดนะอาวุธหนักแรงนะครับแต่ตัวเล็กชอบบู๊ชอบแลกนะครับหัวจิตหัวใจเนี่ยสุดยอดไปเลยนะครับห้าไฟหลังสุด ห้าไฟหลังสุดนะครับ แพ้แบ็คแพนเทอร์ นะแล้วก็ชนะน็อกยกที่สามต้มยำกุ้ง ชนะชนะน็อกยกที่สอง ยอดกฤษดาสอสมหมาย แพ้ป้อมเพชรนะครับ ลมในกระเพาะเยอะขออภัย แพ้ป้อมเพชร พี เค แสนชัยนะครับแล้วก็ชนะฤทธิเดชสอสมหมายนะไฟล่าสุดชนะ น็อกยกแรก ป้อมเพชร พี เค แสนชัยนะครับก็แก้มือล้างตาได้นะครับ สุริยันเล็กเนี่ย ชกใน มวยไทยห้ายกเนี่ย ไฟล่าสุด วันที่ห้าเอ๊ะวันที่ยี่สิบสี่เดือนห้าปีหกหกนู่นย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับส่วนใหญ่เขาจะชกอยู่ในรายการวันนะ ช่วงหลังเนี่ยชกอยู่ในรายการวันอย่างเดียวเลยนะครับ อ่ะ ส่วนข้อมูลนี่เขาว่าซ้อมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ เดี๋ยวเรามาดูธานท์ซินกันบ้างนะครับ ธานท์ซินเนี่ยอายุยี่สิบปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนเป็นชาวเมียนมานะครับซ้อมอยู่ที่ ทาวิน อาเย โอ้อ่านยาก ทาวิน อาเยย่า ครับ ประมาณนี้แล้วกันอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่านยากมากภาษาเมียนมานี่นะเอามาชกในรายการวันเนี่ยสามไฟท์นะครับ ไฟท์แรกก็ชนะน็อกใจสิงห์สิทธินายกพันศักดิ์ยกที่สอง นะครับไฟท์ที่สองเนี่ยชนะไทยสจเปียกอุทัยชนะน็อกยกแรกนะครับ ไฟท์ที่สามเนี่ยถูกจับยัดเข้ามาอยู่ในรายการคิกบ็อกซิ่งในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะแล้วก็ไปเจอกับนักมวยที่เป็น number one นะครับของญี่ปุ่นเลยนะในกติกาคิกบ็อกซิ่งนี้ ในรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นที่แน่นอน แพ้แพ้น็อกยกที่สองแต่เขาสร้างเซอร์ไพรส์นะ เขาได้นับแปด จากทาเครุนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์เลยวันนั้นเนี่ยผมก็แอบลุ้นแอบเชียร์ทางด้านธานท์ซินนะแต่ว่า ก็ดีใจได้แป๊บเดียวนะครับไปโดนลูกเตะไอ้ลูกเตะของญี่ปุ่นอ่ะลูกเตะชายโครงอ่ะ นะ ลูกนั้น จอดเลยนะครับ ทางด้านธานท์ซินเนี่ยก็เป็นมวย กล้าบูกล้าแลกนะเป็นมวยเมียนมาที่มีรูปมีทรงมวยพอสมควร นะแล้วก็มีลูกเตะที่ เตะได้รุนแรงอ่ะแล้วทางด้านธานท์ซินมันก็มีลูกเตะที่รุนแรงนะครับแต่วันนั้นทางด้านทาเครุเนี่ยเตะเข้าเป้ามากกว่าแล้วก็เขาชินประประสบการณ์กติกาด้านนี้นะ ทั้งใน ทั้ง กระดูกชั่วโมงบินอะไรเขา เหนือกว่าทุกอย่างก็แพ้ไปมันไม่ ไม่น่าแปลกใจหรอกนะครับ ก็เป็นมวยบู๊หัวจิตหัวใจเนี่ย ไม่แพ้กันหรอกนะกับสุริยันเล็กนะครับแล้วก็ ลูกบ้าลูกแรก บ้าดีเดือดเนี่ยเหมือนกันเลยนะใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าส่วนสูงเนี่ย จะสูงกว่ารูปรอยดีกว่านะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลเชิงลึกสักนิดหนึ่งนะ มาดูสุริยันเล็กกันก่อนนะครับในรายการวันชนะหกแพ้สามนะสถิติรวมก็ชนะแปดสิบเอ็ดนะแพ้ยี่สิบแปด รวมๆก็ชกมาประมาณร้อยกับอีกเก้าไฟท์นะครับ สถิติการออกอาวุธนะก็สุริยันเล็กก็เป็นมวยหมัดเตะขาต่อยหมัดนะครับฉะนั้น เป้าหลักก็จะเป็นเป้าบนนะแล้วก็การป้องกันตัวเนี่ยต้องบอกว่า เป็นนักมวยที่ป้องกันตัวไม่ค่อยดีอ่ะ นะมีหลุดมีหลวมคือ ทุกไฟท์เนี่ยมีหน้าสะบัดให้เห็นทุกรอบนะครับแล้วก็ หัวฟูทุกรอบนะครับ มัน คือ เขาเป็นมวยบู๊มวยแรกอะนะมันก็ต้องมีโดนกันบ้างนะครับแต่ว่าทางสุริยันเล็กเนี่ยจะโดนค่อนข้างเยอะไปหน่อยนะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านธานท์ซินกันบ้างนะครับ ใช่ไหมเนี่ย สักครู่นะ เอามาดูทางด้านธานท์ซินกันบ้างนะครับธานท์ซินเนี่ยชกมาสามครั้งชนะสองแพ้หนึ่งนะครับเป็นคิกบ็อกซิ่งหนึ่งครั้งก็แพ้นะครับ สถิติรวมก็ชนะมายี่สิบหกแพ้สิบ แพ้สิบ เอ๊ะ ชนะยี่สิบหกเสมอสิบเอ็ดแพ้สามนะครับ ก็ ถ้าเป็นมวยละเวยเสมอเยอะๆไม่แปลก นะครับชกมารวมๆก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ไฟท์นะ ก็ยังกระดูกประสบการณ์ก็ยังไม่ถือว่าเยอะมากนะครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจดีร่างกายดี นะครับ สถิติการออกอาวุธเอ้ยต้องบอกว่าแน่น่าสนใจไว้สำหรับธานท์ซินนะครับ เป็นมวยที่น็อกคู่ต่อสู้ ได้บ่อยอ่ะนะ กดคู่ต่อสู้ลงไปนับได้ก็ทั้งสามไฟต์อ่ะนะครับ แต่สถิติมันบ่งบอกว่าแกต่อยเป้าบนน้อยมาก นะแต่การต่อย ออกอาวุธห้าสิบห้าครั้งต่อยเป้าบนแค่แปดครั้งเองนะแต่ว่า เอาคู่ชกลงไปนอนได้ถึงสามคนเอาอย่างนี้ดีกว่าสถิติน่าสนใจนะครับเขาเตะขาเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ถึงได้บอกนะว่าธานท์ซินเนี่ยมันเป็นมวย เตะค่อนข้างดีสับขาดีมากสับขาไทยทีเดียวมีอาการเลยนะครับ ส่วนการป้องกันตัวก็ถือว่าพอใช้ได้เป็นมวย มวยละเวยอ่ะมวยบูบูแรกๆนะแต่ว่าพูดถึงว่าแกเป็นมวย พม่ามวยละเวยคนหนึ่งเลย ที่ ไม่ค่อยรับอาวุธ มีการบล็อกมีโต้มีหลบนะครับ สังเกตได้จากไฟท์ที่เจอกับ ทาเครุแกไม่บวกไม่แลกเลยนะ แต่แต่ไฟท์นั้นออกกลัวๆนิดนึงนะครับก็เลย ก็เลยมันมันดูไม่เต็มร้อยแต่ผมว่าไฟท์นี้เขาไม่กลัวหรอกนะ เอามาดูข้อมูลเปรียบเทียบกันหน่อย อ่ะมาดูข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ ส่วนสูงเนี่ยต่างกันสิบเซนนะเป็นทางด้านธานท์ซินเนี่ยสูงกว่านะครับแล้วก็ความสดเนี่ยก็ต้อง อยู่ที่ธานท์ซินนะครับแต่ว่าเรื่องความสดเนี่ย อายุยี่สิบแปดเนี่ยผมว่ามันยังไม่โรยหรอกเต็มร่างพอดีนะครับแต่ว่าเขาเป็นมวยบวกบวกแรกๆมาเนี่ยมันจะมันจะมากรอบท้ายๆหรือเปล่านะแต่ไม่หรอกที่ที่ที่ชกชกมาก็ยัง ยังใช้ได้นะครับร่างกายยังดีอยู่ นะสถิติการออกอาวุธเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างแตกต่างกันเป็นมวยบวกมวยแรกนะแต่ว่าสุริยันเล็กเนี่ยจะชอบ หมัดเน้นเป้าบนแต่ทางด้านธานท์ซินจะเน้นตัดขา นะครับเป็นการปะทะกันระหว่างเป้าบนกับเป้าล่างอ่าส่วนการป้องกันตัวเนี่ยก็ ธานท์ซินยังทำได้ดีกว่านะอาจจะสายตาไม่ได้ดีกว่าอะไรหรอกนะแต่เขาเป็นมวย มวยเดินได้ถอยเป็นนะเป็นละเวยที่เดินได้ถอยเป็นส่วนทางด้านสุริยันเล็กถอยหลังหกล้มนะครับ รูปมวยนะผมมองว่า มาบวกมาแลกกันนะครับส่วนทางสุริยันเล็กเนี่ย มันจะถอยไม่ได้นะถ้าถอยเนี่ยก็ อาจจะอาจจะแพ้เพราะเขาไม่ใช่มวยทรงถอยนะแต่ว่าทางด้านธานท์ซินเนี่ย แกถอยได้ด้วยนะวันนี้อยู่ที่ว่าสุริยันเล็กมันจะเดินขู่ธานท์ซินได้เหมือนทาเครุไหมถ้าขู่ได้นะครับธานท์ซินออกลูกกวนเนี่ยมีสิทธิ์ชนะเลยนะแต่ว่าต้องระวังนะธานท์ซินเนี่ย รูปลอยเนี่ยดีกว่านะครับอาวุธเนี่ยหนักแรงพอสมควรแล้วมีลูกสับขาน่ากลัวนะ <coughs> ดังนั้นวันนี้ มันก็ต้องวัดกัน ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้า คือธานท์ซินเนี่ยลองดูจากสถิตินะเขามาจากเวทใหญ่กว่านะไฟแรกเนี่ยเขาชกเนี่ยน่าจะร้อยสามสิบแปด นะผมจำ จำไม่ค่อยได้ร้อยสามสิบแปดแล้วลดลงมาเรื่อยๆเลยนะครับจนมาไฟเนี้ย น่าจะชกร้อยสามสิบสองหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง นะ เดี๋ยวดูทางด้าน เนี่ยทางด้านสุริยันเล็กนะครับสุริยันเล็กเนี่ยเขาชกร้อยสามสิบสองมาตลอดเลยนะ อ่า เนี่ยไม่เกินร้อยสามสิบสอง ร้อยสามสิบสี่นะไฟนี้ชกร้อยสามสิบสองนะครับส่วนธานท์ซินเนี่ย ธานท์ซินเนี่ยไฟแรกเขาชกร้อยสามสิบแปดนะกับใจสิงห์นะแล้วลดลงมากับไทยเนี่ยร้อยสามสิบหกไฟล่าสุดร้อยสามสิบห้านะครับไฟนี้ร้อยสามสิบสี่ นะฉะนั้นเนี่ย ธานท์ซินเนี่ยมันน่าจะมาจากเวทที่ ได้เปรียบกว่านะครับฉะนั้นวันนี้เขาน่าจะมาไม่กลัวหรอกนะแล้วทางด้าน สุริสุริยันเล็กเนี่ยตัวแกเล็กด้วย นะฉะนั้นวันนี้ธานท์ซินมาบวกมาแลกแน่แต่อยู่ที่ว่า สุริยันเล็กเนี่ย จะ มาในรูปเกมแบบไหนนะครับ ธานท์ซินเนี่ยท้องไม่ค่อยดีนะถ้าสมมุติว่าล้วงท้องได้นะเดินเกมมาดีๆนะครับมีสิทธิ์ชนะน็อกได้เหมือนกันนะแต่ถ้ามองไปถึงคะแนนแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมก็ยังชอบไปที่มวย เมียนมานะครับดูความสด ดูร่างกายเนี่ย คือสองไฟต์แรกเนี่ยเขามา มาไม่กลัวเนี่ยเขาดูดีกว่านักมวยไทยทั้งคู่เลยนะแต่ไฟต์ที่มาเจอกับทาเครุเนี่ยอาจจะด้วยว่า ไม่คุ้นชินกับกติกาด้วยอาจจะเก่งๆด้วยนะนักมวยที่เขาเจอเป็นเป็นระดับท็อปเลยอ่ะนะก็อาจจะมีเก่งๆกลัวๆนะครับก็เลยชกมาไม่ค่อยดีนะส่วนวันนี้ มันเกรดมันไม่ได้หนีกันขนาดนั้นนะแล้วอยู่ในกติกามวยไทยที่เขาชกได้นะครับวันนี้ผมมาว่าเขามามาสู้สู้สุดใจแน่นอนนะฉะนั้นวันนี้ชอบไปทางธานท์ซินนะครับ อ่ะก็จบลงแล้วนะสำหรับทัศนทัศนคติวิเคราะห์วิจารณ์ นะครับวันหน้ามีคู่มวยดีๆเด็ดๆนะรายการดีๆนะน่ารุ้นน่าเชียร์นะน่าชมจะเอามาให้ ได้รับฟังรับชมกันนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะก็ฝากกด Subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ